สวัสดีค่ะ วันนี้นิมด้าจะพาไปทำความรู้จักสถานีรถไฟความเร็วสูงอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นโครงการระยะที่ 2 คือจากโคราชมาที่หนองคาย นั่นก็คือสถานี Khonkaen นั่นเองค่ะ Khonkaen เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ของภาคอีสานตอนบนแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะสวยเวอร์วังอลังการขนาดไหน ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังผลประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการนี้กันดูค่ะ นั่นก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยเดินทางสะดวกรวดเร็ว เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมต่อการค้าการลงทุน ช่วยให้เกิดการจ้างงาน เกิดการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานี แล้วก็พัฒนาเมืองตามแนวเส้นทางให้เป็นศูนย์กลางความเจริญของภูมิภาค และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะ ข่าวแว่วๆมานะคะว่าการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงของ Khonkaen เนี่ยจะมีการเวนคืนที่ดินด้วย จะเป็นบริเวณไหนเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาดูการตกแต่งภายนอกกันก่อนนะคะ ในแบบร่างใหม่นี้เนี่ยจะเป็นการปรับรูปอัตลักษณ์ซุ้มประตูทางเข้าสถานีใหม่ค่ะ เป็นทรงจั่วสูงมีลายคล้ายรัศมีออกจากป้ายชื่อสถานี พร้อมกับทำหลังคาลาดต่อเนื่องตลอดช่วงหน้าสถานี ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลป์อีสานหรือหน้าจั่วประตูโบสถ์ลายตะเวน ซึ่งเป็นลายหน้าจั่วบ้านในท้องถิ่นอีสานและ Khonkaen ค่ะ ส่วนตัวฟาซาดอาคารมีรูปแบบเป็นลายจักสาน ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องจักสานไม้ไผ่และผ้าทออีสาน นอกจากนี้นะคะ โครงการก็ได้มีการประสานงานและออกแบบร่วมกับโครงการพัฒนาเมือง TOD ต้นแบบของ Khonkaen รวมทั้งรถไฟฟ้าในเมือง Khonkaen LRT ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็มีการก่อสร้างทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อจากตัวอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงไปที่สถานีรถไฟฟ้า LRT ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกกับผู้ที่จะเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าเข้าในเมือง Khonkaen ด้วยนะคะ และภายนอกด้านหน้าสถานีเนี่ยก็ปรับให้มีภูมิทัศน์ที่มีความสวยงามและเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยค่ะ แล้วก็จะนำต้นคูนนะคะ มาปรับเป็นภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม บานเหลืองสะพรั่งในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายน ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วยค่ะ การตกแต่งภายในก็จะเป็นแนวคิดท้องถิ่นนำมาปรับใช้ร่วมกัน เช่น ลวดลายผ้าทออีสาน ดนตรีพื้นบ้าน แล้วก็ผสมผสานกับแนวคิดหลักนะคะ จะเห็นได้ว่าแม้แต่รูปแบบเสาก็ใช้อัตลักษณ์ก็คือแคนนั่นเองค่ะ ดูสวยงามแปลกตาเป็นอัตลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงว่าท่านมาถึง Khonkaen แล้วนั่นเองค่ะ โดยจะใช้ลักษณะของแคนลายผ้าทอ ลายประจำจังหวัด ลายแคนแก่นคูน ลายผ้าทออีสานมาเป็นรูปแบบในการออกแบบภายในอย่างที่เราเห็นค่ะ สำหรับตำแหน่งของสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง Khonkaen เนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังสถานีรถไฟทางคู่นะคะ ด้านคลังน้ำมัน และทางนี้เนี่ยก็จะมีการเวนคืนที่ดินเพื่อทำทางเข้าสถานีจากทางด้านถนนมิตรภาพใหม่นะคะ โดยตัวสถานีจะเป็นสถานียกระดับ 3 ชั้น อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชั้นชานชาลารถไฟเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 น่าจะสูงระดับเดียวกับสถานีรถไฟทางคู่ Khonkaen นั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะใช้บริการเร็วๆนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ